สวัสดีครับเซอร์ไพรส์กันต่อครับ เพราะเมื่อวาน Apple เพิ่งปล่อย iOS 14 Beta 6 ไป วันนี้ปล่อย iOS 13.7 Beta 1 ใช่ครับ iOS 13.7 Beta 1 เวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาออกมาให้งงกันเล่นๆ ทำให้ตอนนี้มีเบต้ากันถึง 2 เวอร์ชันให้ทดลองทดสอบกันเลยครับ สำหรับการอัปเดตเป็น iOS 13.7 Beta 1 นี้ บนเครื่องที่ติดตั้ง iOS 13.6.1 ขนาดไฟล์อัปเดตใหญ่พอสมควรครับ เพราะเป็นการติดตั้งใหม่ทับลงไปทั้งหมดเลยครับ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ มีอะไรน่าสนใจ และควรจะอัปเดตตามหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ภายหลังการอัปเดต หมายเลขบิลใหม่ของ iOS 13.7 Beta 1 คือ 17H33 ซึ่งหมายเลขบิลนี้เหมือนกับเป็นเวอร์ชัน GM หรือ Golden Master หรือ Beta สุดท้ายก่อนตัวเต็มเลยครับ ซึ่งเราก็คงต้องมาดูกันต่อไป ว่าจะมี Beta ถัดไปหรือจะมีตัวเต็มออกมาครับ งงๆกับ Apple เหมือนกันครับ เพราะ iOS 14 ก็ใกล้จะออกแล้ว ทำไมต้องออก iOS 13.7 เวอร์ชัน Beta ออกมาด้วย โดยการอัปเดตเป็น Beta ในครั้งนี้ มีการเปลี่ยนแปลงจาก iOS 13.6.1 เพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ นั่นคือการย้ายคำสั่งการแจ้งเตือนการสัมผัสเชื้อ จากเดิมใน iOS 13.6.1 จะอยู่ในการตั้งค่า หัวข้อ ความเป็นส่วนตัว สุขภาพ แต่พอเป็น iOS 13.7 Beta 1 ถูกย้ายออกมาเป็นเมนูหลักในรายการตั้งค่า เหมือนใน iOS 14 แล้วครับ ทำให้เลือกใช้เปิดใช้งานได้ง่ายขึ้น ซึ่งไม่เพียงจะย้ายคำสั่งออกมาให้เลือกใช้งานได้ง่ายๆ แต่ใน Beta 1 นี้ยังสามารถเปิดใช้งานได้ด้วยครับ โดยไม่จำเป็นต้องติดตั้งแอปที่รองรับก่อน แต่สำหรับประเทศไทยตอนนี้ยังไม่รองรับนะครับ ซึ่งเป็นแบบเดียวกันกับใน iOS 14 Beta ครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆ ที่มีอยู่ใน iOS 13.7 Beta 1 ครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้ง iOS 14 Beta ถ้าต้องการติดตั้ง iOS 13.7 Beta 1 ต้องดาวน์เกรดผ่านคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าใช้ iOS 14 Beta อยู่แล้ว ผมแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องดาวน์เกรดเพื่อจะอัพเป็น iOS 13.7 Beta 1 ก็ได้ครับ ใช้ iOS 14 Beta ไปจะดีกว่าครับ สัปดาห์หน้าเรามาดูกันครับ ว่าจะมี iOS 14 Beta 7 และจะมี iOS 13.7 Beta 2 มาหรือเปล่า มาเมื่อไหร่เพื่อนๆสามารถติดตามรีวิวและติดตามการทดสอบได้ที่นี่นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ